เอ๊ะ นั่นมันอะไร
ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Ghost3D ไดอารี่สยองขวัญของพวกเราด้วยนะครับ เจี๊ยบเคยคิดว่าผีโพงไม่มีจริงอยู่ในโลก เป็นแค่เรื่องเล่าในตำนาน ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าขานให้ลูกหลานฟัง เพื่อหลอกให้เด็กกลัว จะได้ไม่ออกจากบ้านไปไหนเวลากลางคืน แต่ใครจะไปนึกว่า วันหนึ่ง เจี๊ยบจะเจอผีโพงตัวเป็นๆเข้าจังๆ เรื่องมันเกิดขึ้นจากก้อย เพื่อนคนหนึ่งของเจี๊ยบ ได้ชวนไปเที่ยวที่บ้านกลางทุ่ง ซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศของพ่อก้อย ท่านสร้างเอาไว้เพื่อใช้พักผ่อนอยู่กับธรรมชาติเป็นบางครั้ง และปลูกบ้านหลังเล็กๆให้ลุงฉ่ำซึ่งเป็นคนดูแลบ้านได้อาศัยอยู่หลังหนึ่ง ใกล้กันกับบ้านของท่าน ห่างออกไปแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ก้อยบอกว่าธรรมชาติที่นั่นสวยมาก มีทั้งทุ่งนาและลำคลอง ตอนกลางคืนจะมีแสงหิ่งห้อยล่องลอยไปมา ส่องแสงนวลตาเหลืองอร่าม เวลานั่งมองจากศาลาริมน้ำจะดูงดงามมาก เหมาะแก่การถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเก็บไว้ เจี๊ยบจึงอยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นด้วยตัวเอง จึงตอบตกลงเพื่อนไป
คืนนี้ฉันจะพาแกไปดูหิ่งห้อยที่ศาลาริมคลอง แกจะได้เห็นว่าที่นั่นสวยงามแค่ไหน อยากเห็นจัง เราไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอลงโซเชียลกันนะ
เจี๊ยบตอบตกลงอย่างลิงโลด บรรยากาศศาลาริมลำคลองของบ้านก้อย ดูสวยงามจริงๆ มีลำคลองสายเล็กๆไหลผ่านมาทางหลังบ้านของก้อย รอบบ้านก็ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาที่กำลังปลูกต้นกล้า ดูเขียวขจีไปทั้งท้องทุ่ง เห็นบ้านหลังอื่นอยู่ไกลออกไปลิบๆ ตกตอนเย็น ขณะที่สองสาวเตรียมจะไปที่ศาลาริมน้ำ จู่ๆลุงฉ่ำก็เดินมาบอกว่า
เออ ถ้าค่ำมืดลงแล้ว พวกหนูก็อย่าออกจากบ้านไปไหนกันนะ
เอ้า ทำไมล่ะคะลุง ก้อยจะพาเจี๊ยบไปดูหิ่งห้อยที่ท่าน้ำกัน มาที่นี่ทีไร ก้อยก็ไปที่นั่นทุกที
ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะสิเอ้ยหนูก้อย เชื่อลุงเถอะ ตอนกลางคืนทำอย่างอื่นดีกว่า ดูหนังฟังเพลงกันไปก็พอ เช้ามาค่อยออกไปเล่นที่ศาลากันนะ
ลุงฉ่ำบอกด้วยสีหน้าที่ดูหนักใจ ทำให้เจี๊ยบนึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ก้อยเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ตั้งท่าจะถามไถ่ลุงดู แต่ลุงฉ่ำแกเดินหนีไปเสียก่อน
ไม่มีอะไรหรอก ลุงแกคงจะกลัวโดนพ่อว่า คืนนี้ฉันจะพาแกไปถ่ายวิดีโอที่นั่นอย่างแน่นอนที่สุด มันจะดีเหรอก้อย ลุงฉ่ำแกห้ามซะขนาดนั้น ฉันกลัวพ่อเธอจะว่าเอา ศาลาน้ำอยู่หลังบ้านนี่เอง เวลาฉันมากับพ่อแม่ เราก็ไปกินมื้อค่ำกันที่นั่น โรแมนติกอย่าบอกใครเชียว พ่อจะไปว่าอะไร
เมื่อก้อยยืนยันแบบนั้นเจี๊ยบก็ไม่อาจขัดใจเพื่อน พอค่ำลงก้อยก็พาเจี๊ยบออกจากบ้านตรงไปยังศาลาท่าน้ำริมคลองตามที่ได้ตกลงกัน ก้อยถือตะเกียงแบบมีแก้วครอบจึงหมดห่วงเรื่องจะถูกลมพัดดับ ส่วนเจี๊ยบส่องไฟฉายนำทางมุ่งหน้าไปยังศาลาท่าน้ำซึ่งห่างออกไปไม่กี่สิบเมตร แสงจันทร์วันเพ็ญส่องสว่าง มองเห็นทางเดินได้ถนัดชัดเจนดี แทบเหมือนจะเป็นตอนกลางวัน เดินกันมาจนจะถึงศาลาอยู่แล้วแต่จู่ๆก้อยก็หยุดเดิน ชี้มือไปที่สิ่งหนึ่งกลางทุ่งนาด้านซ้ายมือ
เอ๊ะ นั่นมันอะไร
เจี๊ยบมองตามไป เห็นเป็นดวงไฟส่องแสงสีแดงอมส้มสว่างวาบวาบอยู่บนเงาดำตะคุ่ม ซึ่งมีลักษณะรูปร่างเหมือนคน ทำท่าก้มๆเงยๆอยู่ที่นั่น
มีคนถือไฟฉายส่องหาอะไรอยู่มั้ง ทำไมแสงไฟฉายมันถึงได้เป็นแสงแบบนั้น ฉันไม่เคยเห็นแสงไฟแบบนั้นมาก่อนเลย ลุงฉ่ำหรือเปล่า แกลองเรียกดูสิ
ก้อยจึงเรียกชื่อลุงฉ่ำออกไป เงาดำนั้นหันมามองสองสาวและเดินปรี่เข้ามา พอเดินมาในระยะสายตาที่จะมองเห็นหน้าได้ถนัด ก้อยก็ร้องออกมาอีก
แย่แล้ว นั่นมันไม่ใช่ลุงฉ่ำ ไฟนั้นก็ไม่ใช่ไฟฉาย แต่เป็นไฟที่ปลายจมูกของมัน อะไรนะ ไฟที่ปลายจมูกมันเหรอ คนที่ไหนจะมีไฟที่ปลายจมูก ผีโพง มันเป็นผีโพงนะสิ รีบเผ่นกันเถอะ วิ่งเข้าไปที่บ้านลุงฉ่ำกันเร็ว เร็วเข้า
ก้อยบอกเสียงสั่นคว้ามือเจี๊ยบได้เธอก็ลากให้ออกวิ่งเจี๊ยบที่ไม่ทันตั้งตัวแทบจะสะดุดล้มหัวทิ่ม เธออดหันไปมองทางเงาดำนั้นไม่ได้ ปรากฏว่ามันกำลังวิ่งตามมา เจี๊ยบหันกลับไป ได้แต่สับเท้าวิ่งไปข้างหน้าพร้อมกันกับก้อย
อย่าหันไปมองมันนะ วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
บ้านลุงฉ่ำเห็นอยู่ข้างหน้าแต่ทางเดินที่ขรุขระและบางช่วงเป็นดินโคลนส่งผลให้เจี๊ยบเดินสะดุดล้มก้อยก็ล้มลงตามสองสาวต่างตกใจ แข่งกันหวีดร้องเสียงดังลั่น จังหวะนั้นเอง ร่างดำทะมึนที่มีดวงไฟติดอยู่ตรงปลายจมูก ก็กระโจนเข้ามาหา พร้อมกับใบหน้าที่มีผมยาวรุงรัง ก้มลงมามองมันถลึงตาใส แยกเขี้ยวขู่ เจี๊ยบหลับตาปีคิดว่าคราวนี้ต้องตายแน่ๆ
ออกไปนะ ไอ้ผีโพง อย่ามายุ่งกับเรา
ได้ยินเสียงเจี๊ยบกรีดร้อง ก้อยลืมตาขึ้นมาก็เห็นเจี๊ยบปาตะเกียงใส่หน้ามัน ผีโพงผงะออกห่างเธอกับก้อยจึงถือโอกาสนั้นรีบตะกายลุกขึ้นยืนและวิ่งหนีไปอีก
จะหนีไปไหน ใครที่มันเห็นหน้าข้า มันจะต้องตาย
เสียงผีโพงหัวเราะปนคำรามในลำคอ มันวิ่งตามมาอย่างกระชั้นชิด คล้ายต้องการจะหยอกล้อให้สองสาวหวาดกลัวจนสติแตกไปเสียก่อน แล้วค่อยปลิดชีวิตให้ดับดิ้นลง เจี๊ยบหวีดร้องด้วยความตื่นตระหนก ก้อยลากแขนเธอวิ่งหนีเตลิดไม่คิดชีวิต พอผีโพงวิ่งเข้ามาใกล้ ก้อยก็ขว้างไฟฉายใส่หน้ามันอีก เป็นทางเดียวเท่านั้นที่พอจะทำได้ ผีร้ายวิ่งเข้ามาใกล้ มันฉีกยิ้มกว้าง เจี๊ยบนึกถึงแต่ใบหน้าของพ่อแม่ คิดว่าต้องตายแน่ๆ แต่วินาทีนั้นเอง ก็มีเสียงแผดลั่นปานฟ้าผ่า ผีโพงกระเด็นหมุนขว้างไปราวกับถูกม้าดีด
ไอ้ผีระยำ กล้ามาถามลูกสาวเจ้านายกูเหรอ อย่าอยู่เลยมึง
ลุงฉ่ำถือปืนยาวตวาดเสียงกร้าว จ้องปืนเล็งไปที่ผีโพง มันรีบถลันตัวลุกขึ้นยืน เอามือกุมหน้าอก บ่งบอกว่ามันได้รับบาดเจ็บ ท่าทางของมันดูตกใจ และเหมือนมันมีความหวาดกลัวต่อลุงฉ่ำ ก่อนจะหันหลังกลับไปกระโจนหนีลัดทุ่งไป ด้วยความเร็วที่มนุษย์ไม่น่าจะทำได้
ห้ามแล้วไม่ฟังกันเลยนะ เกือบจะโดนผีโพงมันทำร้ายเอาแล้วเห็นไหมล่ะ
ลุงฉ่ำช่วยฉุดมือสองสาวให้ลุกขึ้น
เห็นแสงไฟฉายส่องมา ลุงก็รู้แล้วว่าหนูสองคนห้ามไม่ฟัง ยังจะมาที่ศาลากันอยู่ ที่นี่ทุ่งนามีผีโพงออกมาอาละวาด ลุงไม่อยากให้ตกใจเกินไป เลยไม่ได้บอกตรงๆ ผีโพงตัวนี้ลุงรู้จักมันว่ามันเป็นใคร แต่ไม่อยากจะทำร้ายมัน แต่หมู่นี้มันเหิมเกริมนัก ถึงขนาดทำร้ายคน ลุงเลยจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้อีกแล้ว
เจี๊ยบเพิ่งรู้ว่าลุงฉ่ำแกเป็นสัปเหร่อของหมู่บ้าน เดิมทีแกอาศัยอยู่ที่วัด แต่พ่อของก้อยได้มาซื้อที่ดินปลูกบ้านไว้ที่นี่ และมีลุงฉ่ำเป็นคนดูแลบ้านให้ พร้อมกับปลูกบ้านในที่ดินของท่านให้ลุงฉ่ำอีกหลังหนึ่ง
หนูไม่เคยรู้เลย แล้วผีโพงมันเป็นใครเหรอคะลุง
ก้อยถาม ขณะที่ลุงฉ่ำพาสองสาวเดินมาส่งที่บ้าน
แกเป็นคนแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านนี้ ที่เคยรู้จักกับลุงนี่แหละ แกเป็นพรานเบ็ดมาก่อน แล้วไปทำอีท่าไหนไม่รู้ กลายเป็นผีโพงไป สงสัยจะโดนของเข้าตัวนั่นแหละ
ลุงฉ่ำถอนหายใจยาวแล้วเล่าเพิ่มเติมต่อไปอีก
แกชื่อตาปลัง ไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นผีโพรง จนลุงไปเห็นหน้ามันเข้าแต่ความที่เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อน ลุงก็เลยขอร้องมันดีๆไม่ให้ออกอาละวาดหนักไปกว่านี้ แต่ผียังไงมันก็เป็นผีอยู่วันยังค่ำ ยิ่งเป็นผีที่มีอาคมด้วยแล้ว มันก็ยิ่งมีแต่ความดุร้ายโหดเหี้ยม
ลุงฉ่ำเอาด้ายสายสิญจน์มาผูกมือให้สองสาวแล้วกำชับว่า
พวกเองอยู่แต่ในบ้านกันนะ ในบ้านจะปลอดภัยมากที่สุด เพราะลุงเขียนยันป้องกันผีไว้แล้ว
ค่ะลุง ก้อยกับเจี๊ยบจะไม่ดื้ออีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ไปช่วยเราไว้
ก้อยพูดเสียงอ่อย สีหน้ายังหวาดเสียวอยู่ไม่หาย แต่เจี๊ยบยังอดสงสัยถึงเรื่องเหนือธรรมชาตินี้ไม่ได้
ลุงคะ และผีโพงที่ลุงยิงมัน มันจะเป็นยังไงต่อล่ะคะ
ลูกกระสุนปืนของลุงลงอาคมไว้ พอผีโพงมันโดนยิง ดวงวิญญาณของมันก็จะแตกกระซ่านกระเซ็น ส่วนความเป็นมนุษย์ของตาปลั่งได้หมดสิ้นไปนานแล้ว ตั้งแต่แกเป็นผีโพงนั่นละ พรุ่งนี้ก็คงจะมีข่าวของตาปลั่งมาให้เราได้รู้กัน หมู่บ้านนี้มีแค่ไม่กี่หลังเท่านั้นเอง
เมื่อลุงฉ่ำบอกแบบนั้นสองสาวจึงเบาใจลง อีกทั้งตัวของลุงฉ่ำก็ได้นอนค้างอยู่เป็นเพื่อนด้วย แกนอนที่ห้องโถงใหญ่ของบ้านนั่นเอง พอตื่นเช้ามา เจี๊ยบก็ไม่เจอลุงฉ่ำอยู่บนบ้าน แกหายไปอยู่ครู่ใหญ่ จึงเดินมาบนบ้านด้วยสีหน้าที่เรียบขรึมกว่าปกติ
ตาปลังแกตายแล้วนะ แกนอนไหลตายอยู่ในห้องของแก มีชาวบ้านเขาไปเจอ เลยรีบมาบอกลุงให้ไปดู ลุงไปปรึกษากับหลวงตาที่วัดมา ศพของตาปลังก็จะตั้งสวดแค่คืนเดียว พรุ่งนี้ก็จะเผาเลย เพราะแกเป็นคนไม่มีญาติ งานศพแกก็คงช่วยกันตามมีตามเกิดนั่นแหละ
แกกลับไปเถอะ ฉันขอโทษด้วยที่ชวนแกมาเที่ยวทั้งที ดันมาเจอกับผีโพงเข้าซินี่ เลยหมดสนุกกันหมดเลยเพื่อน ไว้วันหลังฉันจะไปเที่ยวบ้านแกเองนะเจี๊ยบ ได้สิ บ้านฉันอยู่ในป่าคอนกรีต ไม่มีผีโพงมาเที่ยวหลอกหลอนให้ขนหัวลุกแบบนี้แน่ ถ้างั้นฉันลาแล้วนะ
ลุงฉ่ำเป็นคนอาสาพาเจี๊ยบไปส่งที่ท่ารถ ก่อนที่รถจะเคลื่อนออก เจี๊ยบได้หันไปโบกมือลาลุงฉ่ำ แต่แล้วเธอก็ต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัว ยกมือขยี้ตามอง เมื่อสังเกตเห็นว่าที่ด้านหลังของลุงฉ่ำ ซึ่งกำลังโบกมืออยู่ไหวๆ ได้มีชายผมยาวกระเซิงคนหนึ่ง ยืนมองมาอยู่ เขาส่งยิ้มให้เธอด้วยสีหน้าท่าทางที่กระหยิ่มยิ้มย่องเป็นที่สุด